ไปที่สภาเทศบาลเมืองท่าบ่อนะฮะเลือกนายพานิชเรืองแสงสทเขต3ขึ้นดำรงตำแหน่งรองประธานสภานะฮะ และก็รับร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมกว่า4ล้านบาทในการประชุมสภาสมัยวิสามัญสมัยที่1ประจำปี 2557 ครับ ที่ห้องประชุมท่าเสด็จสำนักงานเทศบาลเมืองท่าบ่อจังหวัดหนองคายนายมานะชายเจริญสุขประธานสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อได้เปิดประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับสมัยวิสามัญ สมัยที่1ประจำปี 2557 เพื่อขอรับความเห็นชอบต่อสภาท้องถิ่น ในการเสนอชื่อสมาชิกขึ้นดำรงตำแหน่งรองประธานสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อที่ว่างลง โดยในที่ประชุมได้มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อชื่อนายพานิชเรืองแสงสทเขต3ขึ้นดำรงตำแหน่งรองประธานสภานะครับแบบไร้คู่แข่ง ด้วยคะแนนเสียง16 เสียงนะฮะงดออกเสียง1เสียงนับว่าเป็นเอกฉันท์นะครับ จากนั้นนายมานะชาเจริญสุขนะฮะประธานสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อได้อนุญาตให้นายณรงค์วิระสิริรองนายกเทศมนตรีเมืองท่าบ่อปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีเมืองท่าบ่อ ได้อภิปราย ญัตติขอความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับที่1ประจำปีงบประมาณ 2557 นะฮะโดยมีความจำเป็นต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมขึ้นจากเดิมซึ่งได้เพิ่มรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายทั่วไปอีก4,100,000 บาท ตามโครงการก่อสร้าง 7 โครงการประกอบด้วยโครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนเสริมผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับถนนแก้ววรวุฒิจากถนนพนังชลประทานถึง 6 แยกครับหมู่ที่ 5 งบประมาณ 779,000 บาทนะฮะโครงการที่2ฮะโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคสลรูปตัวยูซอยจรดล1จากถนนประชานิยมถึงถนนจรดลสวรรค์ด้านขวาหมู่ที่2งบประมาณ 281,000 บาทโครงการที่3ฮะก่อสร้างรางระบายน้ำคสลรูปตัวยูซอยจรดล5จากถนนประชานิยมถึงถนนจรดลสวรรค์ด้านที่เหลือหมู่ที่2งบประมาณ 502,000 บาท โครงการที่4นะฮะโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคสลรูปตัวยูถนนนิกรประสิทธิ์ต่อเนื่องจากเดิมฝั่งซ้ายนะฮะ หมู่ที่11งบประมาณ 89,000 บาทนะฮะโครงการที่5ก่อสร้างรางระบายน้ำคสลรูปตัวยูถนนร่วมใจหมู่ที่1หมู่ที่2ตำบลน้ำมงงบประมาณ 92,000 บาท โครงการที่6โครงการก่อสร้างถนนคสรภายในบริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองท่าบ่องบประมาณ 427,000 บาทนะฮะโครงการที่7โครงการสร้างรางระบายน้ำคสลรูปตัวยูทุ่งนาดาวนะหมู่ที่13งบประมาณ 400,000 บาทนะฮะซึ่งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าบ่อได้มีมติรับร่างเทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม16เสียงงดออกเสียง1เสียงนะครับ